เอากันเนาะ นะตัวอย่างไม่มีไม่วันเรียกตั้งนานแล้ว ประเทศคุณ นะคุณตินะเราไปทุกคนนะไม่จับนะ ไม่จับ453/25 65นะครับลงวันที่11เมษายน นะ ให้จับกลุ่มตัว นายสถิตคุณสิงห์เพชรนะว่าร่วมกันมีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยไม่อนุญาตจากนายทะเบียนและร่วมกัน จำหน่ายอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตจากนายทะเบียนนะ เข้าใจนะ รับทราบ
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็เป็นการ แถลงการปฏิบัติงานในช่วงระดมกวาดล้างอาชญากรรมนะครับ ซึ่งเรามีการกวาดล้างอาชญากรรมของในนามตร.ตั้งแต่วันที่ 8 ถึงวันที่ 17 นะครับ ซึ่ง วันเรื่องที่จะแถลงวันนี้ก็เป็นเรื่องการกลุ่มการระดมกวาดล้างจับกลุ่มการขายอาวุธปืนผ่านทางออนไลน์ เรียกว่ากลุ่ม Gun for Love นะครับ ซึ่งเป็นผลจากการที่ชุด PCT ร่วมกับ บก.สืบสวนตำรวจภูธรภาค 8 นะครับ ได้สืบทราบว่ามีกลุ่มที่ปัจจุบันมีการ ตั้งกลุ่มซื้อขายออนไลน์นะครับปืนนะครับซึ่งใช้ชื่อว่า Gun for Love นะครับ ซึ่งพวกนี้ก็จะมี นอกจากอาวุธปืนแล้วก็เกี่ยวข้องกับเรื่องยาเสพติดด้วยนะครับ เราก็ได้มีการ สืบสวนจน ไป รู้จุดรู้เกี่ยวข้องกับตัวบุคคลต่างๆ ที่มีสมาชิกจำนวนมากถึง 470 คนนะครับนี่เราก็มีการระดมไป ตรวจสอบเป้าหมายต่างๆ 55 จังหวัดนะครับ 55 จังหวัด แล้วก็เราได้มีการ หลาย 70 กว่าเป้าหมายนะครับ ที่เราได้ปิดล้อมตรวจค้นนะครับ เดี๋ยวก็จะรายละเอียดก็จะให้ทาง ทีม PCT ที่มาแถลงนะครับ วันนี้ได้ชี้แจงว่า ไปเข้าที่ไหนบ้างอะไรต่างเรามีการระดม ปิดล้อมตรวจค้นพร้อมกันในวันที่ 12 ที่ผ่านมานะครับ ได้มีผลการจับกุมทั้งอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืน แล้วก็ยาเสพติดบางส่วนนะครับ ก็จะนำมาเรียนชี้แจงให้พี่น้องสื่อมวลชนได้รับทราบต่อไปครับเชิญ ท่านผู้การนะ
จำหน่ายอาวุธปืนผิดกฎหมายนะครับ ก็เป็นกลุ่มของ ใช้ชื่อหนุ่ม Gun for Love นะครับ เป็นบุคคลที่มีความสนใจเรื่องอาวุธปืนนะฮะแล้วก็เริ่มดำเนินการสั่งอาวุธปืน แล้วก็ขายอาวุธปืนตั้งแต่ปี ประมาณปี 2562 นะครับ โดยจะเป็นการสั่งอาวุธปืนมาจากเพื่อนที่เป็นกลุ่มเฟซอื่นด้วย แล้วก็พอสั่งมาได้ปุ๊บก็จะรับออเดอร์จากลูกค้าแล้วก็ส่งต่อ นะครับส่งต่อไปตามลูกค้าจังหวัดต่างๆที่ใช้ช่องทางแอปพลิเคชัน LINE ในการติดต่อที่จะสั่งปืนก็จะมีทั้งปืนอาวุธปืนสั้นและก็ปืนยาวตลอดจนมีเครื่องกระสุนปืน นะครับซึ่งทาง ชุด PCT ของภาค 8 นะครับก็ได้ดำเนินการติดต่อซื้ออาวุธปืนนะครับจาก ตัวผู้ต้องหานะฮะแล้วก็ได้รับอาวุธปืนโดยการส่งไปที่ บ้านของที่พักของสายนะครับแล้วเราก็จากนั้นเราได้อาวุธปืนก็ได้ดำเนินการร้องทุกข์กล่าวโทษที่ สถานีตำรวจภูธร ในเขตจังหวัดสุราษฎร์ธานีจากนั้นก็ได้ทำการสืบสวนขยายผลว่าบุคคลดังกล่าวมีเครือข่ายส่งอาวุธปืนไปที่ใดบ้าง แล้วก็ได้สั่งการโดยท่านที่ปรึกษาพลตำรวจเอกปรีชาได้สั่งการให้ตำรวจภูธรทุกภาครับเป้าหมายไปดำเนินการตรวจค้น อาวุธปืนที่ทางฝ่าย ผู้ขายจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้จำหน่ายออกไปนะครับผลการตรวจค้นนะครับพร้อมกันในวันที่ 12 เมษายนที่ผ่านมานะครับทั้งหมด 77 เป้าหมายนะครับ จำนวนพื้นที่ที่เราตรวจค้นก็ 51 จังหวัด ในประเทศไทย นะครับแล้วก็มีผลการดำเนินการ สามารถ จับกุมผู้ต้องหาได้ 34 ราย 2 รายนี้เป็นผู้ต้องหาที่มีหมายจับของตำรวจภาค 8 ก็คือเป็นผู้จำหน่าย ก็คือตัวผู้ต้องหาแล้วก็ตัวผู้รับเงินก็คือเป็นญาติของภรรยาของผู้ต้องหา นะครับสามารถจับกุมผู้ต้องหาทั้งหมดทั่วประเทศได้ 34 รายอาวุธปืน 17 กระบอก ปืนสั้น 17 กระบอกปืนยาว 41 กระบอกนะฮะมีกระสุนปืนอีก 6,000 กว่านัด นะครับและอุปกรณ์การทำปืนที่เครื่องกลึงเครื่องประกอบนะครับแล้วก็ยังพบ ยาเสพติดอีกจำนวนหนึ่งนะฮะก็จะส่งดำเนินคดีในแต่ละพื้นที่ของตำรวจภูธรภาคนั้นที่ได้ดำเนินการตรวจค้น ครับซึ่งตรง